ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับผมที่ได้มาร่วมงาน FEED Y Capital วันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็ที่จริงเราเคยสัมภาษณ์กับ
ใช่
FEED ไปหลายรอบแล้วเนาะใช่ครับผมก็ยินดีเสมอที่จะที่พร้อมจะร่วมงานกับทาง
ใช่หลายรอบแล้ว
FEED นะครับผมก็เชิญมาได้ทุกเมื่อครับผมยินดีมากเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเราเองก็ทำงานอยู่ในวงการซีรีส์วายนะ FEED ก็จะมาสัมภาษณ์เราบ่อยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเราบ่อยก็ขอบคุณมากนะครับผมที่นำข่าวของเราไปกระจายต่อครับผม
คิดถึงมากแบบอะอย่างบางทีเราเราเรามีอีเวนต์บ่อยก็จริงแต่บางทีมันไกลเนาะแต่อย่างสยามพารากอนน่ะคือมันเป็นศูนย์รวมที่แบบเดินทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
แล้วเราเราไม่เห็นภาพอย่างงี้มานานมากที่แบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบุ๋นบอกเลยว่าเวทีนี้คือเป็นเวทีที่เราไม่ตื่นเต้นเลยทำไมก็ไม่รู้แล้วเรารู้สึกแบบชอบแล้วทุกคน en
enjoy
enjoy กับมันเราสนุกมาก
ทุกคน enjoy มากๆก็สนุกมากครับ
อะไรนะครับ
อ่า
อ๋อ
ก็ความประทับใจอย่างแรกเลยคือผมแบบได้เจอแฟนคลับได้เจอแฟนคลับทุกคนแล้วยิ่งเราร้องเพลงหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเราเขาแบบว่าร้องเพลงตามด้วย
อืม
ซึ่งแบบเวลาเราเป็นนักร้องหรือเจ้าของเพลงแล้วเขาร้องได้เราก็ดีใจแบบว่าคนร้อ่งตามได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช ใช่เหมือนกันครับผมคือเราดีใจที่แบบเขายังจำเพลงเราได้แบบหลายๆคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้ใช่ที่แบบทุกคนร้องเพลงเราได้อะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณมากๆครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับผมที่ได้มาร่วมงาน FEED Y Capital วันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็ที่จริงเราเคยสัมภาษณ์กับ
ใช่
FEED ไปหลายรอบแล้วเนาะใช่ครับผมก็ยินดีเสมอที่จะที่พร้อมจะร่วมงานกับทาง
ใช่หลายรอบแล้ว
FEED นะครับผมก็เชิญมาได้ทุกเมื่อครับผมยินดีมากเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเราเองก็ทำงานอยู่ในวงการซีรีส์วายนะ FEED ก็จะมาสัมภาษณ์เราบ่อยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเราบ่อยก็ขอบคุณมากนะครับผมที่นำข่าวของเราไปกระจายต่อครับผม
คิดถึงมากแบบอะอย่างบางทีเราเราเรามีอีเวนต์บ่อยก็จริงแต่บางทีมันไกลเนาะแต่อย่างสยามพารากอนน่ะคือมันเป็นศูนย์รวมที่แบบเดินทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
แล้วเราเราไม่เห็นภาพอย่างงี้มานานมากที่แบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบุ๋นบอกเลยว่าเวทีนี้คือเป็นเวทีที่เราไม่ตื่นเต้นเลยทำไมก็ไม่รู้แล้วเรารู้สึกแบบชอบแล้วทุกคน en
enjoy
enjoy กับมันเราสนุกมาก
ทุกคน enjoy มากๆก็สนุกมากครับก็ความประทับใจอย่างแรกเลยคือผมแบบได้เจอแฟนคลับได้เจอแฟนคลับทุกคนแล้วยิ่งเราร้องเพลงหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเราเขาแบบว่าร้องเพลงตามด้วย
อืม
ซึ่งแบบเวลาเราเป็นนักร้องหรือเจ้าของเพลงแล้วเขาร้องได้เราก็ดีใจแบบว่าคนร้อ่งตามได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช ใช่เหมือนกันครับผมคือเราดีใจที่แบบเขายังจำเพลงเราได้แบบหลายๆคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้ใช่ที่แบบทุกคนร้องเพลงเราได้อะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณมากๆครับ โมเมนต์เก่าๆยังไง
แบบว่าตอนตอนด้ายแดง คิดถึงครับคิดถึงอย่างอย่างวันนี้ก็ เราไม่ค่อยได้ร้องเพลงหรือเราเคยพบกันเท่าไหร่แล้วช่วงหลังๆมาเนาะก็ได้กลับมาร้องแบบ กับแฟนๆได้เยอะหลายหลายๆคนเลยก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศคิดถึงคนอื่นในเรื่องด้ายแดงด้วย
ใช่ ใช่แล้วยิ่งเราเพิ่งไปออกกองเชือกป่านมาอย่างเงี้ยเราแบบคิดถึงบรรยากาศตอนเจอกันในด้ายแดงมากทุกคนเลยนักแสดงทุกคนเลยครับผมใช่ก็น่าจะมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้ใช่ครับผมรอคิวแบบทุกคนลงล็อกกันพอดีก็เดี๋ยวจะได้เจอกันแน่นอนครับ ตอนนี้อยู่ที่คิวที่เจ็ดแล้วครับผมก็น่าจะเปิดคิวที่แปดตอนวันที่สามสิบนี้
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็สามสิบนี้น่าจะเป็นซีนที่หลายๆคนได้เจอกันแล้วเพราะก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นซีนบุ๋นเปรมแบบบนหออะไรอย่างเงี้ยก็
วินทีมจะจะส่วนใหญ่จะถ่ายวินทีมก่อนครับผมแล้วหลังจากนี้จะได้เจอเพื่อนๆ
ใช่เพราะ ถูกต้องจะได้เก็บคนอื่นแบบได้เต็มที่เลยทีเดียว
คนอื่นในเรื่องแล้ว ครับ เออเราก็ไม่แน่ใจแต่เราสองคนแล้วก็ทีมงานทุกคนทำเต็มที่มากครับผมใช่พฤศจิกายนครับผม
ทำเต็มที่มาก ใช่ครับไว้ พฤศจิกายนครับ ฝากผลงานก็
ครับตอนนี้เราก็มี Food Truck Battle ซีซั่นสองที่เราเพิ่งถ่ายจบไปแล้ว
ใช่
แล้วก็เอ่อพฤศจิกายนเราจะมีเชือกป่านที่ on air นี่แหละครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
ใช่ครับผม อ๋อแล้วก็ฝากอ่าซีรีส์ในค่ายของบุญด้วยนะครับผมอ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ My Only สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะก็ วันนี้ปล่อยเพลงไปแล้วนะครับผมขอ ขอเวลาอีกหน่อยของพี่ส้มมาลีนะครับเพราะมากฝากทุกคนด้วยนะครับ